ไปฮักหลวงพ่อแสจะได้น่ะ โอ้เหี้ยงเหรอ โอ้ ดากัวนี่ ไปแล้วนะมึงเขาเกี่ยวลูก ชัยมาแล้วครับเอง
พี่ชายกำลังมาครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมติโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาริการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสาธุ สิทธิกิจจังมะมะ ข้าข้ากีข้าข้าเวท สัทธราเชนะเมนะเมพุทโธอายุวันโนธัมโมอายุวันโนสังโฆอายุวันโน วันโนสุขัง
ครับครับ ครับก็ทุกปีบอกให้อันไหนจัดการนะครับ
โทษนะ
ครับครับครับ
สู้เขาไม่ไหนมด ผ้าเนนเฮามาให้ครบครบบอกตุปีเขา อนุโมทิตาพังสามินาคตังปุญญังไมหังคาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อนุโมทิตาพังสามินาคตังปุญญังไมหังคาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อยู่กลางดิน สาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคามาทาเมพันเตมยากตังปุญญังสามินอนุโมทิ ปันปันเอากล้องทุกปีที่ปีเจถ่ายรูปเป็นน้อง
ใส่อันสีเขียวก่อน
มี เออไว้ครูบาอาจารย์ เต็มบุตรเต็มดา สาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคามาทาเมพันเตมยาก เทวานัง สุขิโต จะมหาลาโภ ทุติยัมปิ สักกะเทวะ เทวานัง สุขิโต จะมหาลาโภ ตติยัมปิ โปรดบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีโชคลาภวาสนามีบารมีการเงินการทองตลอดไปจนถึงมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจะทำการสิ่งใดจึงเจริญถึงการเงินการงานการดำเนินชีวิตจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการด้วยเถิด เดี๋ยวกันคำเดียวเดี๋ยวตัวกันไป
เดี๋ยวนำปุ่น นี่จุดอะเดี๋ยวพอนำปุ่น
สาธุวันตามิพันเตสะปังอาปาราทังคามาทะเมพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อ้าวกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูวิจารณ์ปิภาริยสงฆ์ก่อนเลย
อ่ะพอ
มานั่งก่อนลูก
มาจุดทูบอ่ะ หมูประกด บอกออกหน้าแม่กันเลย
ใส่กี่คนเนาะ
อืม นี่ไข่มาใส่กดตำรวจยับทำไมเฮกันแต่ก่อนเนาะ
เออมันเฮกันมาก็เขาจะด่าหัวทั้งทุกเจ้าน่ะ อ้าวกลับไปครูบาอาจารย์อาจารย์พระริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ ในฐานะลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานตานเต้าได้มาสุมาคารวะสักการะปูจาตึงเดือนจีปีใหม่ตลอดจนถึงเจริญ สาธุวันตามิพันเตสะพังอาปาราทังคามาทาเมพันเตมยากตังบุญญังสามิอนุโมทิตาพังสามินากตังบุญญังเน้นเป็นนิมนต์ทุกปีเลยมาจุดที่พระเจ้าตั้งใจกันมั้ง โอ้หนังคืนนี้ก็น่า
หอฉัน
หอฉัน ทุกพิชัยแปลงศาลาหลวงก็ฮือสำเร็จถึงกุฏิฮือสำเร็จโดยเร็วพลัน
กุฏิ กุฏิรับรอง
ฮือกรรมอธิษฐาน
ตามรากฐานกั้นแบบ
ได้สำเร็จผลสำเร็จผลสำเร็จผลโดยเร็ววัน
ทังคามาทาเมปันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังมยังกาตพังสาธุสาธุอนุโมทา
มีไหนก็เดียวจุดต่อกัน ไปวัดไปกัน ย่าเมตไต
ภาวนา ตาม
สมเด็จองค์ประถมบรมจักรพรรดิ
มีหลายเรื่องหลายราว
หลวงปู่โลกอุดรหลวงปู่ธรรมโลกอุดรตลอดไปจนถึงครูบาป่อเจ้าศรีวิจัย
แล้วจอน ก็ ตุ๊ก ตุ๊กลงก็ขึ้นไปอยู่วัดป่าไม้
ลูกหลานข้าพเจ้าพระครูประยุทธ์เจติยาปลอดภัย จะทำการสิ่งใดขอจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จขอบารมีบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาให้วัดพระธาตุได้เว้าด้วยการกุ้งรุ่งเรืองทั้งปวง สาธุวันตามิพันเตสะพังอาปาราทังคามาทาเมพันเตปุญญังมายังทาตะพังสาธุสาธุอนุโมทามิ องค์พ่อพระพิฆเนศเป็นความสำเร็จ ไปนับถือก็คือคนนั้นมีโชคมีลาภเด้อย่าอย่างก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
จริง จริงๆเนี่ยต้องเป็นพีเดสอะเนาะ ซึ่งอันนี้จบ อีกได้จบ
ไปตีพระหลวงปู่โง่นไป
เอออ่ะ
นิมนต์ อะตอมนั่งลงลูกอะตอมนั่งลงเออขอพรตัวเนอร์ให้น้องมุนตา ร่ำรวยแข็ง ใคร ใครมีกาไฟบ้าง แมลงป่องจ้าง อ่ะ โอ้โหลงพี่ค่ะเอาลงอะไร
พอพอพอได้ว่าได้ไว้ไว้
พังอาปาราทังคามาทาเมพันเตมายากาตังปุญญัง อนุโม
ใจเนี่ยมันหักขึ้นไปยา มันหักขึ้นไปเหรอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตา คาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา เดือนเก้า ตลอดไปจนถึงเป็นวันวิสาขบูชาค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นวันเป็นพุธ วันนี้ตนตัวข้าพเจ้าพระครูประยุทธ์เจติยานุการ ได้ตั้งสันปออุ้ยแม่ป้า ปออุ้ยตาลแม่อุ้ยใสปิญญาปอลงสีท่ามูลละ นายกท่ามูลละแม่ไก่พิระจันทร์นางละไมปิญญานางสาวนงเยาว์ปิญญา อาตมาภาพจะได้ทำการทำบุญอุทิศถวายให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับก็ถือเป็นครูบาอาจารย์เป็นญาติสนิทมิตรสหายได้เกิดร่วมโลกก็ดีได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ดีก็ได้ฮือมาปันโชคปันลาภาแป้ข้าศึกศัตรู เฮือจิตตะดวงวิญญาณของเขาเหล่านั้นได้ไปสู่ชั้นสัมปรายภพตลอดไปจนถึงเฮือข้าพเจ้าทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขในวันนี้ ป่อป่อประมาณนี้ครับประถอน
ธรรมาเนวาวิปากานาวิปากาธรรมะธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทิมาสังเกเรตาสังเกเรสิกาธรรมาสังเกเรธาสังเกเรสิกาธรรมามาภาวนายมหาทัพพะธรรมาเนวทัสสเนนะนะภ ภาวนายะปะยะปะหะตะปะเหตุกะธัมมาเนวทัสสะเนนะนะภาวนายะปะหะตะปะเหตุกะธัมมาอาจยะคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปาริตาธัมมามหากาตาธัมมาอัปปมานาธัมมามาอนุปันนาธัมมาอุปาทินโนธัมมาอาติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมานาธัมมา อานิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโน
อิมานิ มะยังพันเตจตุปัจจยานิ สะปริวารันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิจตุปัจจยานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายจตุปัจจัยกับทั้งบริวารทั้ง
ติมิตาสกาจเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสารังนะหิรุนังวะโสโกวายาวัญญาปาริเทวนานาตังเปตานามัทธายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโขรักขินาทินาสังฆอินังตุมเหหิบุญญังปัสสุตังอนัปปกันติสัพพิติโยวิวัจันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปัจจาย
สุขิตา คาปะมุนจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาหนตุทุกาปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกาปะมุนจัน
และนกเข้าข้างนางเรือนฮือมึงแก้เนอสมปล่อยได้ถูกผีเสี้ยนผีโป่งผียาผีพาย ได้ถูกผีคำที่ถูกเจือกน้ำในวัง ฮือมึงแก้เนอปล่อยเนอหลอนต่างจันได้สุนฟังใสฮือได้มึงเนอปล่อยเนอได้หูจักวังใด ฮือมึงแก้เนอปล่อยเนอได้ถูกไปงาจ้างใหญ่ฮือมึงได้แก้เนอปล่อยเนอได้กินได้กินข้าว ไฮโลวัวได้ถูกผีเมืองคนได้ถูกผีพายตายหงได้ถูกผี ผีปิจะ ขาดตนสนใจฮือมึงแก้เนอปล่อยเนอก็ขอฮือส่งปล่อยที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานได้หมดนี้จงเป็นพระราอานิสงส์ ฮือได้ ปัดเป่า มนต์ทรงปล่อยนี่ก็ฮือได้ออกจากตนตัวเขาได้สิ่งที่ดีเป็นมงคลกลับมาเนอ
ใส่สำนวนมาเนาะ
นิมนต์นั้นหลวงพ่อพระครูวิจารณ์ที่ถูกเตียนติโตเสียนให้ผมครับ ในโอหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีนี้ ซึ่งถือว่าเป็นวันวิสาขบูชาวันเพ็ญพุธบารมีครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลาย จงได้มารับเครื่องสักการะบูชาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จัดแจงแต่งดาได้ตั้งอกตั้งใจพร้อมโดยลูกศิษย์ลูกหาจุตนจุองค์ ครูบาอาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทสอนให้ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถ ภะคะวะติธัมมังชีวิตังยาวานิปานังสารนังคัจฉามิสวากขาโตภะคะเวทิตาโพวิน ยุยติสังปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโออิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปันลังเกสีเสปะกวยสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินปทากินานิกตวะ พรหมโลเกชมพูทิเปลังกาทิเปสารีราธาตุโยเกสาธาตุโยอรหันตธาตุโยเจติยังคันธากุติงจตุรายังกาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุสาธุ